สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ผงซักฟอกเอ่อชนิดถุงนะครับเป็นชนิดเติมเนี่ยถ้าผู้ชมใช้เสร็จแล้วผู้ชม เอ่อก็ต้องเอายางรัดรัดนะครับหรือบางคนอาจจะใส่ถุงให้ใส่ใส่ขวดพูดผิดนะครับใส่ขวด แต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีการที่ดีกว่านั้นนะครับโดยไม่ต้องใส่ขวดหรือรัดยางรัดนะครับเพราะว่าถ้ารัดยางรัดเนี่ยบางทีมันก็จะเทยากในครั้งต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ อุปกรณ์ของเราก็ต้องมีอันนี้นะครับขวดน้ำอัดลม แล้วก็มีด มีดนะครับอ่ะมาเริ่มลงมือทำกันเลย อันแรกก็เราก็ต้องตัดอันนี้นะครับ ตัดปากถุงที่ เอ่อเราจะเทนะครับ อ่านี่เราจะมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าเราเทแบบเนี้ย มันก็จะยากนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำวิธีนี้นะครับ อ่าเราต้องตัดปากขวดนะครับ นี่ ต่อจากนั้นเราก็เช็ดให้แห้งนะครับ อ่านี่นะครับเราก็ เอาปากขวดเนี่ยมาใส่แบบนี้นะครับ อ่านี่ แล้วเราก็ เอายางรัด ยางรัดมารัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้แล้วเราก็มีฝาปิดนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วพอเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ นี่นะครับสมมติเราใช้ เราก็ อ่าเทนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับเทง่ายนะครับ แล้วก็เนี่ยพอเวลาเราใช้เสร็จแล้วเราก็ปิดปิดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย โดยเราไม่ต้องไปใส่ขวดหรือว่าเอ่อต้องมาแกะยางรัดให้ลำบากนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ